สวัสดีครับพบกับผมนะครับตั้มทดช็อปนะครับ นี่เทปนี้นะครับเป็นเทปด่วนๆนะครับ ก็คือนี่ครับออกมาใหม่นะครับ DJI Air ทู S นะครับ ก็เรียกว่าเหมือนตัวไม่ได้ change นะครับ ก็อันนี้เป็นลำแรกลูกค้าก็จะให้เราแกะกล่องอัปเดตนะครับก่อนลูกค้ามาเอานะครับ ผมก็เลยขอถ่ายคลิป unbox สั้นๆไว้ก่อนนะครับเปิดก่อนลูกค้ามาเอานะครับ โอเค ที่เปลี่ยนแปลงหลักๆนะครับ ก็คือกล้องนะครับ กล้องเนี่ยเซ็นเซอร์รับภาพนะครับ เป็น หนึ่ง นิ้วแล้วนะครับ แล้วก็ภาพนิ่งนะครับ จาก สิบสอง ล้านเหมือนของเดิมนะครับ เป็น ยี่สิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องวิดีโอความละเอียดนะครับ เป็น ห้าจุดสี่ เค เลย ของเดิมมี โฟร์ เค นะนะครับ สเปคก็ไล่ไล่ใกล้เคียงกับเจ้า Mavic ทู Pro เลยนะ แต่ที่แตกต่างก็คือว่า f-stop ของตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ จะเป็น fix เหมือนเดิมนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ในกล่องนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Air ทู S ชุด Combo นะครับ นะครับ ว่าจะแกะให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนลูกค้ามารับ โอเค ไปดูกันครับ อ่ะ นะครับ มาดูกันว่า in the box ของเจ้า DJI Air ทู S ตัว Combo นี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ หน้ากล่องนะครับ ข้างหลังก็มีรูปอธิบายแหละ ดูจากนี้ก็รู้ครับว่ามีกระเป๋า มีรีโมท มี เอ็น ดี filter ใบพัด hub charge นะครับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ โอเค แกะกล่องกันเลย อาจจะเร็วๆเลยนะ ก็พอดีก่อนลูกค้าจะมารับนะครับลำมันเพิ่งออกนะครับ เราก็ แกะกล่องอย่างนี้แหละนะครับลำมันใหม่นะครับ ของมันเพิ่งมาแล้วก็แกะกล่องอันนี้เลยนะครับ ให้ดูนะครับ ลูกค้าบอกให้แกะกล่องอยู่แล้วนะครับ นี่ กล่องรวมๆก็ดู เหมือนเจ้า Air ทู ปกตินะครับ อ่า อันนี้ก็มีแมนนวลให้ อ่ะ มาดูในกล่องนี้ก่อน มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ แมนนวล ใบพัด <coughs> นะครับ ใบพัดนี่ แยกเป็นซองๆให้แล้วนะครับ ไม่เหมือนตอนเจ้า Air ทู ที่เป็นถุงรวมๆนะครับ อันนี้แยกเป็นซองมาให้ แล้วก็มีปลายใบเป็นสีส้มนะครับ ตรงกลางใบก็มีเป็น mark นะครับ สีส้มกับไม่มี mark นะ จะได้ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ส่วนนี้ก็คือสาย ยู เอส บี Type C นะครับ เอาไว้ชาร์จรีโมทนะครับ หรือไว้ sync กับคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ แกะดูเลย อ่ะ เออ นี่สวยแฮะ นี่ เอ็น ดี filter นะครับ สวยเลยนะครับ มีมาให้นะครับ กล่องอันนี้ดูดีมากนะ มีให้สี่ เบอร์สี่ เบอร์หก เบอร์สิบหก เบอร์สามสิบสอง กล่องสวยเลยนะครับ เอ็น ดี filter ไว้ใส่ตอนที่ลดแสงเข้ากล้องนะ อันนี้ก็เป็นจอยสติ๊กสำรองนะครับ ตัวนี้คือสาย sync มือถือกับเจ้ารีโมทนะครับเผื่อ default ก็ได้เป็นเหมือนเดิมนะครับในกระเป๋า ที่เป็นพร้อมตัวลำมาพร้อมรีโมทจะเป็นสายของ iPhone อันนี้ก็เป็นสาย ยู เอส บี Type C กับ Micro ยู เอส บี นะครับ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วในนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวออกไปก่อน มาดูพระเอกของเรา ในกระเป๋านี้นะครับมีกระเป๋าให้อยู่แล้วในชุด combo นะครับตัวลำ นะครับโอ้โหนี่ครับ นี่โฟมกันกระแทกมานะครับถอดใส่กลับไปก่อน มอเตอร์ที่แตกต่างก็จะเห็นแล้วว่า mark เนี่ยนะครับจะเป็นตัวก่อนเป็น mark สีเทานะเป็น mark สีส้มแทนแล้วเวลาใส่พัดก็ให้ mark มันตรงกันนะครับ นะครับดูหน้าตาลำเห็นไหมนี่มีเซ็นเซอร์เพิ่มมาให้นะครับเซ็นเซอร์เพิ่มมาให้ก็คือของเดิมมีหน้ากับหลังตอนนี้มีบนนะครับแล้วก็ล่างให้แต่ซ้ายขวายังไม่มีเหมือน ทู Pro นะ ก็ต้องเหลือทูเหลือทางให้ ทู Pro เขาเดินหน่อยนะนะครับ ตัวแบตเตอรี่นี่ครับดึงออกมานะครับแบตเตอรี่ นี่เซ็นเซอร์ข้างหลังเหมือนเดิมมีเพิ่มมาหลังคือข้างหน้านี่ดูดิเป็นเอเลี่ยนเลย นะครับ เรามาดูกล้องกันหน่อย กล้องนี่เห็นเห็นเลยครับว่าใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเซ็นเซอร์รับภาพขนาดหนึ่งนิ้วแล้วเท่ากับ ทู Pro แล้วเท่ากับ Phantom สี่ วี ทู Phantom สี่ Pro แล้วนะครับนี่ กล้องดูใหญ่นะครับมิติก็เท่ากับเท่ากับ ทู Pro เลยแหละนะครับ นี่กล้องเห็นเห็นเลยกล้องก็ angle ก็มุมรับภาพก็แปดสิบแปดองศานะครับหรือว่าเทียบเท่ากับเลนส์ full frame ที่ยี่สิบสองมิลนะครับ f-stop เนี่ยก็จะ fix อยู่ที่ เอฟ สองจุดแปด นะครับเขาก็เลยให้ เอ็น ดี filter มาว่าเกิดว่าคุณไปถ่ายตอนเที่ยงแดดจะจัดแล้วรู้สึกว่า shutter speed มันสูงเกินไปคุณก็ใส่ เอ็น ดี filter ขึ้นไปเพื่อลด shutter speed ลงมาได้นะครับอันนี้เรื่องพวกเรื่องกล้องเนี่ยก็เหมือนการเล่นกล้องทั่วไปลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับนี่ตัวลำ เสร็จแล้วคราวนี้ก็ รีโมท รีโมท นะครับดูแล้วหน้าตาเหมือนเดิมเนี่ยพออันนี้เหมือน Air ทู แล้วมันได้ change มันนะครับมันได้ change เพิ่มเซ็นเซอร์กันชนให้เพิ่มกล้องให้นะครับเพิ่ม ตัวฟังก์ชันกล้องเพิ่มเซ็นเซอร์รับภาพให้อ่าอันนี้ก็สายไหมติดสายมาติดรีโมทมาก็เป็นสายของ iPhone อยู่แล้วรีโมทก็ทรงเดิมนะครับทรงเดิม สายก็ อ่า stick control อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ในกล่องนี้ อันนี้ hub charge hub charge มีให้เหมือน Air ทู อยู่แล้วปกติ นะครับนี่ อันนี้ hub charge มาดูที่ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ แบตเตอรี่เสริมให้อีกสองก้อนนะครับมีให้อีกสองก้อน นะครับเทออกมาให้ดู สองก้อน นะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ สายไฟบ้าน นี่ แล้วก็มี อันนี้คือตัวแปลงนะครับ อะแดปเตอร์แปลงแบตเตอรี่ให้เป็น power bank นะครับ นะครับ อันนี้มีอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่สมัย Mavic Pro แล้วนะ ก็ได้ประโยชน์ดีนะ ผมก็ชอบเวลาไปใช้งานต่างจังหวัด หรือบางทีเรารู้สึกว่าชาร์จแบตเตอรี่ไปสามก้อนแล้วเราแบบโอ้ไม่ได้ใช้ใช้แบตเตอรี่ไปหมดนะครับ จะปล่อยให้ไฟมัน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 เกิดการ drain ทิ้งไปก็เสียดาย ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ออก ห้า โวลต์ สอง แอมป์ไปชาร์จมือถือได้นะครับ หรือว่าใช้มาชาร์จของรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับผม ตัวนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ จะเรียกว่าปุ๊บปั๊บรีวิวก็ได้นะครับ เพราะว่า อ่า เราก็ต้องรีบชาร์จแบตนะ โอเค โอเค นี่คือ อุปกรณ์ในกล่องของตัว combo นะครับ ผมไม่ได้ลง detail เยอะมากนะ เพราะว่า อุปกรณ์เนี่ยก็คล้ายกับตัวเจ้า Air ทู Combo ที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ แค่ตัวนี้ตัวลำก็คือ หลักๆก็คือนะครับสรุปให้เพิ่มเซ็นเซอร์กันชนด้านบนมานะครับ ด้านบนมาให้เราเห็นปะเนี่ยติดตาประหลำประเหลือกอยู่เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็อัปเกรดกล้องให้เซ็นเซอร์ภาพรับภาพ หนึ่ง นิ้วนะครับวิดีโอ ห้าจุดสี่ เค นะครับนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับโหมด smart อะไรพวกนี้นะครับ มีลูกเล่นเพิ่มเติมมาให้นะครับ โอเคนะครับ ก็สนใจสินค้า DJI สอบถามได้ครับ ตั้มโตช็อปครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สนใจสอบถามได้นะ สั่งได้เรามีขายครับผม สวัสดีครับ